สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MM Channel นะครับ คลิปนี้ครับมาเจอรถเกี่ยวนวดข้าวปานเจริญ การช่าง โมเดล สองพันยี่สิบ อีกคันหนึ่งครับนี่ เมื่อกี้คันสีเขียวครับอันนี้เป็น สีน้ำเงินนะครับ ซูเปอร์ฮีโร่ครับ ปานเจริญ สองพันยี่สิบ ครับหล่อสไตล์ปานเจริญครับ ของเขาแน่อยู่แล้วครับ โมเดล สองพันยี่สิบ เลยนะครับนี่ จะเป็นรถเจ้าถิ่นครับ ดูครับสติ๊กเกอร์ก็ พื้นๆครับสไตล์ของเขาครับนี่อู่ปานเจริญครับ ไม่เน้นลวดลายมากครับเน้นคุณภาพครับ อันนี้ก็ แดดร่ม ฝนตกแล้วสุดจะค่ำแล้ว วันนี้ลุยครับ ปีนี้ยังไม่เจอเลยปานเจริญตู้แอร์เนี่ย เดี๋ยวจะลองหาดูนะครับเจอแต่ปานเจริญ สองพันยี่สิบ แบบ ธรรมดาครับไม่ใช่ตู้แอร์ครับ จะเป็นเลดน้ำเงินครับ คันเมื่อกี้ก็ เป็นเขียวนะครับ โครงเขียว เป็นเจ้าถิ่นครับตะโกตะพิ คันนี้ก็เห็นว่าเป็นเจ้าถิ่นเหมือนกันครับไม่รู้อยู่ บ้านอะไรนะครับ โซนแถวๆตะโกตะพินี่ครับผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะ คันนี้ก็เพิ่งมาเจอครับ แต่คันเขียวเรารู้อยู่ครับว่าเป็นของบ้านตะโกตะพินะครับ ปีนี้ครับรถใหม่เยอะนะครับปีนี้ แล้วก็รถภาคกลางก็มาเยอะด้วยครับโซนภาคกลางมาเกี่ยวแถวภาคอีสานนี่เยอะมากครับ รถเกี่ยวภาคกลางบุกภาคอีสานเยอะเลยครับ มาทุกปีนะครับแต่ปีนี้เห็นว่ามาเยอะนะครับมาเยอะมาก แล้วก็รถใหม่ก็เยอะมากนะครับ รถใหม่สองพันยี่สิบเยอะครับ อย่างตะโกตะพินี่ก็ปานเจริญสองพันยี่สิบแล้วก็ มีไทยเจริญสองพันยี่สิบอีกคันนะครับ เป็นคันใหม่ครับ แต่ตู้แอร์นี่ยังไม่เห็นนะครับโซนแถวแถว อำเภอประโคนชัยแถวนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่เห็น ไป แถวแถว อำเภอกระสังนะครับ จะมี ตู้แอร์ กระสังแล้วก็ไปจังหวัดสุรินทร์ ข้าวปีนี้ก็ได้เกี่ยวกันทั่วหน้านะครับไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่หนักเลยครับแล้งแล้งมาก ปีนี้น้ำน้ำเยอะครับเยอะขนาดเกี่ยวข้าวข้าวสุกแล้วน้ำยังไม่แห้งนะครับน้ำเยอะมากปีนี้ ปีนี้ได้เกี่ยวกันทุกคนครับแต่ราคาข้าวก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ปีนี้เปิดหัวที่สิบ สิบบาทสิบบาทกว่านะครับ ตรงนี้ก็ลด ลดแล้วครับไม่ถึงสิบบาทนะครับบางเจ้าก็ เก้าบาทกว่าแปดบาทกว่าเจ็ดบาทก็ยังมีนะครับหนักมากครับชาวนาปีนี้ รถเกี่ยวก็ อยู่ที่ไร่ละห้าร้อยห้าสิบนะ ปีนี้ราคาข้าวนี่ค่อนข้างจะตกต่ำนะครับ ต่ำกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วเปิดหัวนี่ประมาณสิบบาทเอ้ยสิบสามบาทสิบสี่บาทนะปีที่แล้ว พอถึงข้าวเยอะๆมันก็ลงอยู่ที่ประมาณสิบบาทกว่าสิบเอ็ดบาทแต่ปีนี้ครับเปิดหัวที่สิบบาทเลยครับสิบบาทกว่า ข้าวพอข้าวเยอะมันก็ลง แล้วก็อยู่ที่คุณภาพข้าวด้วยครับบางทีก็มีปนบางทีก็เปียกครับ แล้วเขาจะว่าเอา มันก็เลยเหลือที่แปดบาทเจ็ดบาท แปดบาทกว่าอย่างเงี้ย ชาวนาก็ <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้วครับ <laughs> จากเคย ขายข้าว ตันละ หมื่นกว่าบาทเหลือละตันละเจ็ดแปดพันเนี่ย มันก็ไม่เหลืออะไรครับแค่ค่าเกี่ยวข้าวก็ไร่ละ ห้าร้อยห้าสิบแล้ว ไหนจะลงทุนที่ลงทุนมา เยอะครับ ถือว่า ถูกถูกมากครับปีนี้ราคาข้าว รอสไตล์ปานเจริญครับ รอแบบเรียบๆ ราคารถ ผมก็ไม่รู้นะครับว่า ปีนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ <laughs> เดี๋ยวพูดผิดไป เดี๋ยวเขาจะโจมตีอีกนะครับ เสียชื่ออู่เขานะครับ เพื่อนๆก็ลอง <laughs> ศึกษาดูนะครับว่าปีนี้รถ ปานเจริญสองพันยี่สิบเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ผมก็ไม่ค่อยรู้นะ เพราะว่าไม่รู้จะถามใครครับ ถามคนขับรถก็เกี่ยวอยู่เนาะ ไม่รู้จะถามยังไง ชมกันไปเรื่อยๆนะครับรถเกี่ยวข้าวครับ ช่วงนี้เพราะว่าผมก็ พากไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ ครับดูทุ่งนาดูรถเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าผิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ต้องฟังผมพากก็ได้นะครับดูบรรยากาศท้องทุ่งนาเอาครับ <laughs> ตอนนี้ก็แดดก็เริ่ม ตะวันจะเริ่มรับขอบฟ้าแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแล้วห้าโมงเย็น แดดร่มลมตก นี่ครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดอยู่ไกลครับนี่ไม่เคยเห็น ไม่ค่อยได้กลับบ้านเนาะ ไม่ค่อยได้กลับอีสานเนี่ยทุ่งนาคิดถึงบรรยากาศทุ่งนาครับนี่ ชมเลยครับ